เรียนคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ผู้รับการประเมิน นาง orasa boonyapong ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 6 ห้อง รวม 18 ชั่วโมง การจัดการเรียนการสอน ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยด้วยวิธีที่หลากหลาย เช่น การสร้างสื่อออนไลน์ ห้องเรียนออนไลน์ และได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เรื่อง การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนบทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยพื้นฐาน เรื่องรูปแบบโครงสร้างของประโยค โดยใช้รูปแบบ Google Classroom ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 2 ด้านบริหารจัดการชั้นเรียน ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/9 มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน รักษาความสะอาดห้องเรียน และสร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้เยี่ยมบ้านนักเรียนในรูปแบบออนไลน์ พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนา เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ วิชาชีพ ทั้งในรูปแบบเข้าร่วมเชิงปฏิบัติการ และรูปแบบออนไลน์ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 4 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เป็นหัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป เวรประจำวันอังคารและวันหยุด รวมทั้งงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจากสถานศึกษา ผลงานและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 10 ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูผู้สอนดีเด่นในการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผ่านกระบวนการนิเทศชั้นเรียนด้วยระบบออนไลน์ ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้สนับสนุนวัฒนธรรมการอ่าน โครงการวัฒนธรรมการอ่านสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ของจังหวัดสุรินทร์ ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบไป ขอบคุณค่ะ